รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โครงการฝึกอบรมเพื่อสร้างนักธุรกิจการค้านานาชาติ Trust City Trader โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจากหลากหลายสาขาสอนจากประสบการณ์จริง พร้อมการส่งเสริมให้ผู้ผ่านการฝึกอบรม สามารถเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จได้จริง รุ่นที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ ค่าลงทะเบียนรวมทั้งหมดคนละ สองหมื่นห้าพัน บาท แต่พิเศษสำหรับ สองร้อย ท่านแรกจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ติดต่อสอบถามสำรองที่นั่งด่วน ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า แปด แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า แปด แปด หนึ่ง สอง สนับสนุนโดยโครงการ Trust City
กระบี่ รีสอร์ท
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนัดพบคนดีมาพบกับท่านผู้ชมในวันนี้ เรื่องราวที่น่าสนใจมากแล้วก็ถือว่าจะมีผลต่อคนไทย แล้วต่อประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับโดยเฉพาะคนไทย ถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องนี้แล้วถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาได้นะครับแน่นอนว่าคนไทยเราก็โชคดีอีกนั่นแหละครับเราเชิญบุคคลสำคัญ ที่เป็นผู้ประสบความสำเร็จมาด้วยการปฏิบัติ เป็นนักธุรกิจขนาดใหญ่ นะครับซึ่งเป็นประธานกลุ่มบริษัท Bestgroup จำกัดเป็นประธานโครงการ Trust City ที่ยิ่งใหญ่อลังการที่เราทราบกันมาบ้างแล้วนะครับ เป็นเจ้าของสนามบินเอกชนที่ชื่อว่า Best Ocean Airport แล้วก็เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟ Best Ocean ยังมีกิจการอะไรต่างๆอีกมากมาย การเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้ มีความสัมพันธ์กับต่างประเทศ แน่นอนว่าคนตัดสินใจในการลงทุน ตัดสินใจในการ ทำโครงการใหญ่ๆ ประสบการณ์ล้วนๆครับผมจึงเชิญบุคคลท่านนี้มาสะท้อนภาพและมุมมองของการขุดคลองไทย ที่สมัยก่อน สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วที่เขาเรียกว่าการขุดคอคอดกระนั่นแหละ แต่ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องคลองไทยไทยคาแนล คนกำลังให้ความสนใจกันมาก แล้วในขณะที่เรากำลังเผชิญกับ ภาพที่เรียกว่าเมืองไทยเราจะไปยังไงดี ในเมื่อพี่เบิ้มยักษ์ใหญ่ทั่วโลกตอนนี้เราคาดหวังว่าจีนจะมาเที่ยวเมืองไทยกันวันดีคืนดี เขาบอกว่าเขาไม่ให้คนของเขาไปเที่ยวไหนในโลก แล้วทางยุโรปทางโลกตะวันตก ทุกอย่าง มันไม่ทันคำว่า disruption แล้วครับ มันเปลี่ยนแปลงยิ่งกว่า transformation ธรรมดาแล้ว ตอนนี้เรามาบอกว่า new normal หลายที่หลายแห่งก็ abnormal ไปเรียบร้อย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ แล้วก็เป็นไปได้ นั่นคือคลองไทย เป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวเราลองฟังข้อมูลว่า ที่ว่าคนไทยเนี่ยถ้าขุดคลองมาได้แล้วคนไทยเนี่ยสามารถได้เงินโอนเข้ามาในบัญชีประมาณสัก คนละแสนเนี่ยมีอยู่แล้ว มันมีวิธีคิดมีมุมมองยังไง เดี๋ยว เราจะพบกับบุคคลสำคัญที่ผมบอกไว้แล้วนี่นะครับ สวัสดีครับคุณสิทธิชัยครับ
สวัสดีครับคุณดอนสวัสดีครับท่านผู้ชม
เราคุยกันมาหลายตอน
ครับ
ท่านผู้ชมก็ได้ทราบกันไปบ้างแล้ว เพราะว่าเห็นคุณสิทธิชัยบ่อยทางช่องห้านะครับ แล้วก็ในคลิปนั้นก็มีเยอะมาก ก็ให้ประโยชน์ทางด้านความคิด ให้ประโยชน์แก่คนสร้างตัว แต่ว่าสำหรับตัวก็พอแล้ว สำหรับบุคคลธรรมดาก็พอแล้ว แต่วันนี้ว่ากันในเรื่องของบ้านเมืองบ้าง คลองไทยเนี่ย เกี่ยวกับโอกาสทางการค้าด้านโลจิสติกการขนส่ง มันเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลก แล้วก็โอกาสที่ดีระดับโลกมันอยู่ที่ประเทศไทย เรื่องคลองไทยนี่แหละ ช่วยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อย
ครับเออผมก็ได้มีโอกาสศึกษาอยู่ไม่มากนะเรื่องของคลองไทยก็ฟังมานานว่าทำไมไม่ขุดขุดสักที ต้นทุนแพงขุดแล้วคุ้มไม่คุ้ม
อ่า
หลายๆมุมมอง
ครับ
แล้วก็ความมั่นคงมั่งอะไรบ้างเนี่ย
อ่า
มันก็มีส่วนเกี่ยวทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่า
ครับ
มัน ได้มากกว่าเสียหรือเสียมากกว่าได้
อ่า
คือการทำธุรกิจก็ต้องดูว่าได้มากกว่าเสียหรือเสียมากกว่าได้
ครับคลองไทยได้มากกว่าเสียหรือเสียมากกว่าได้ครับ
ถูกไหมฮะ ถ้าผม มีที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้เนี่ยผมมองว่า
ครับ
โดยที่รัฐบาลเนี่ยไม่ต้องเป็นภาระหนี้เยอะ
อันนี้อันนี้สมมุติว่าคุณสิทธิชัยเป็นผู้นำโครงการนี้และการภาคเอกชนนะ
ก็ก็ก็คิดว่าอย่างนั้นแล้วกันดีไหมฮะ
จากหลายภาคส่วนอ่า อ่าครับสมมุติสมมุติครับ
จะได้จะได้มีโจทย์ที่จะไปเล่าต่อ
อ่าครับ
ถ้าสมมติว่าผมจะพัฒนาที่ดิน
อ่า
คลองไทยอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เห็นประโยชน์ที่มันจะเกิดกับคลองไทยมีอะไรบ้างถูกไหมฮะนี่คือสิ่งใช่การลงทุนจะ
อ่าเรื่องที่ดิน
คุ้มทุนหรือไม่
อ่า
นะ
ครับ
เพราะต้นทุนยิ่งสูงเนี่ยเรารายได้ก็ยิ่งที่จะไม่คุ้มทุน
ครับ
แต่ถ้าเราต้นทุนเราต่ำได้เราก็สามารถที่จะคุ้มทุนได้เร็วขึ้น
อ่า
เนี่ยในถ้าเรามองคลองไทยผมก็มองผมก็คิดว่า มันมีโอกาสเยอะมากในการที่จะหารายได้นะจากการที่จะพัฒนาคลองไทย
อ่า ครับ
นะผมก็มองว่าถ้าคลองไทยได้เกิดเนี่ย เราต้อง ผมจะเวนคืนที่ดินเลยนะ
ครับ
ก็คือซื้อจากชาวบ้านเลย
อืม
ผมจะตั้งกองทุนเลย
อ่า
แล้วก็ทั้งหมดผมคำนวณแล้วเนี่ยก็คือยาวหนึ่งร้อยสามสิบกิโลใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าผมเอาที่ดินข้างๆอีกสักข้างละห้ากิโลก็เท่ากับสิบกิโลเมตร
ครับ
นะคิดเป็นผมเคยคำนวณคร่าวๆนี่น่าจะประมาณสักหนึ่งล้านไร่นะ
หมายความว่าต้องใช้ที่ดินประมาณหนึ่งล้านไร่
ที่ดิน ใช่ครับ
ชาวบ้านก็ รุ่งเรือง
ก็ก็เราจะทำให้ชาวบ้านรุ่งเรืองด้วย
อ่า
ถ้าเราในความคิดของผมนะคือ
ถ้านักการเมืองไม่ไปฉวยโอกาสบล็อกไว้ซะก่อนนะ
<laughs> อันนี้ก็ไม่ก็ก็ไม่รู้นะครับ
อ้าว
อันนี้ก็เป็นเพียงแต่วิธีคิดเผื่อใครเอาไปใช้ก็ได้ไม่ใช่ผม
ครับ อ่า
เป็นเอาไปใช้ในในในวิธีคิด
เอาเป็นว่าที่บินที่ดินหนึ่งล้านไร่แล้ว
ใช่คือ
อ่า
ถ้าถ้าเป็นภาวะปกติรัฐบาลต้องต้องหางบประมาณเพื่อไปชดเชย
อ่า
ชาวบ้านเพื่อได้
อืม
เพื่อไปจ่ายค่าค่าเวรคืนถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้ถ้าถ้าเป็นผมผมบอกผมเนี่ย จะเวรคืนทั้งหมด
ครับ
แล้วก็เอามาให้ประมูล
ครับ
นะฮะประมูลเพื่อ เพื่อให้ได้ เอ่อเงินที่เราจ่ายค่าเวรคืนคืนมา
ครับ
โดยให้ชาวบ้านในราคาที่สูงกว่าปกติสักสองสามเท่า
อืม ครับ
เพราะการพัฒนาของไทยเนี่ยมันจะเกิดได้หลายอย่างก็คือ
อืม
เอ่อแหล่งอุตสาหกรรม
ครับ
แหล่งท่องเที่ยว
ครับ
นะฮะการซ่อมอู่เรือ
อืม
ค่าผ่านทาง
อ่า
การเป็นแหล่งศูนย์กลางการเงินเป็นเมืองใหม่
อ่า อ่า
ซึ่งผมจะบอกคร่าวๆยกตัวอย่างนะถ้าเราเวนคืนที่ดินไร่ละสองล้านไอ้สองแสน
ครับ อ่า ครับ
ผมว่าที่เรานั้นก็ราวๆแสนสองแสนนะฮะ
ครับ
อาจจะให้สามแสนก็ได้
ครับ
แต่ผมคุณเชื่อไหมคุณดอนถ้าคุณถ้าผมพัฒนาเสร็จเนี่ยผมขายไร่หนึ่งสามสิบล้านนะ
อ่า
แต่ว่ากำไรที่ดินก็
อ๋อมูลค่ามันอยู่ตรงนั้น ไอ้ไร่ละสองแสนถ้าพัฒนาเสร็จแล้วเนี่ยจากสองแสนนี่เป็นสามล้านสามสิบล้าน
สามสิบล้านได้เลยครับหรือว่าจะอุตสาหกรรมใช่ไหมก็จะเหลือห้าหกล้านเจ็ดแปดล้านใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแหล่งพาณิชย์ก็
อ่า ครับ อ่า ครับ ครับ
บางทีร้อยล้านก็ถึง
ไอ้นี่คิดจากความเป็นจริงของนักธุรกิจที่เขาตัดสินใจเขาพิจารณากันนะ
ใช่นี่ง่ายเลยผมก็บอกว่าผมผมผมระดมทุนได้ผมทำเลยเพราะผม
อ่า อ่า
จะได้เงินคืนจากการขายที่ดิน ที่ที่เราได้สิทธิ์มาเนี่ย
อ่า
ใช่ไหมฮะ มาหานักลงทุนทั่วโลกเนี่ย
ครับ
ไม่ยากเลยครับ
ระดมทุนทั่วโลก
ใช่ครับนักธุรกิจทั่วโลกก็จะมองเห็นศักยภาพว่าเขาสามารถทำ แหล่งท่องเที่ยว ทุกๆอย่างที่เขาเขาจินตนาการ
เรื่องนี้จะให้ใครเป็นเจ้าภาพ
เรื่องนี้ใช้เคยเป็นเจ้าภาพก็ผมว่าก็รัฐบาลก็ต้องมีหน่วยงานที่รับผิดชอบแล้วก็เอาความคิดตรงนี้ไป ลองไปคิดใหม่ไม่ใช่คิดในรูปแบบของการเวนคืน
อ่า แก่ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็เรียกว่าทบทวนใหม่หน่อย
อ่า ผมเพราะว่าเราเราใช้หลักการเวนคืนหรือว่าจ้างเอาซอร์สหรือว่าจ้าง นักวิชาการมา ไปจ้างเขาศึกษาความเป็นไปได้ ซึ่งบางทีจ่ายเงินไปคนที่ศึกษาเก่งจริงหรือไม่เราก็ยังไม่แน่ใจ
ครับ
แล้วเราใช้ศึกษาระดับไหน
อ่า
เพราะศึกษาเฉพาะส่วนของเรือที่เดินไปเดินมาเนี่ยมันก็คงจะไม่คุ้ม
อ่า ครับ
ดังนั้นมันต้องศึกษาทั้งหมดเลยของสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่มันเป็นไปได้ไงฮะถ้าผมเป็นรัฐบาลผมก็บอกว่าอ่ะผมผมยกที่ให้คุณเลย
ครับ อืม อ่า
นะเวนคืนแล้วคุณก็จ่ายค่าเวนคืนให้ผม
อ่า
ใช่ไหมสิ่งที่รัฐบาลจะได้ก็คือภาษี
อืม
ใช่ไหม
รัฐบาลเก็บภาษีได้
แล้วก็ เก็บภาษีที่ดินได้เก็บภาษีการโอนได้เก็บภาษีเมื่อเมื่อมีธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจการเดินเรือธุรกิจที่ค่าผ่านท่าอะไรได้เนี่ย
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็จะได้แต่ภาษี
อ่า
ดังนั้นรัฐบาลไม่ต้องเสียสักบาทหนึ่ง
อ่า
ใช่ไหม
มีแต่ได้กับได้
มีแต่ได้ก็ได้ถูกป่ะฮะอ่าเพียงแต่เปิดโอกาสตรงนี้ให้
ครับอืม อืม
แล้วเราโดยผมก็มองว่าคลองไทยก็ต้องควรจะเป็นของคนไทย
ครับ
จริงๆการระดมทุนเบื้องต้นสักหมื่นสักล้านสี่ห้าร้อยล้านเออสี่ห้าล้านล้านเนี่ยนะ
ครับ
ด้วยด้วยวิธีเอ่อออกกองทุน
ครับ
แล้วให้คนไทยทุกคนมีส่วนร่วม
อืม
นะตั้งเป็นกองทุนขึ้นมาอันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ทำตัวเลขออกมาผมเชื่อว่ามีผู้อยากลงทุนเยอะเพราะผมเคยคำนวณคร่าวๆมันน่าจะได้กำไรจากการลงทุนมหาศาลพอสมควร
อ่า อ่า เรียกว่าคลองไทยให้คนไทยเป็นเจ้าของ
ครับ
แล้วทุนเนี่ยมาจากคนไทยก่อน
ใช่
โดยที่วางระบบให้ดีและเปิดโอกาส
ใช่ใช่ใช่
ไม่จำเป็นต้องพึ่งต่างชาติเสมอไป
ไม่จำเป็นต้องพึ่งต่างชาติเทคโนโลยีวันนี้มันถึงกันหมดอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปพึ่งเทคโนโลยีจีนไม่จำเป็นต้องพึ่งเราขอเขาได้ครับถึงเวลาแล้วเนี่ยผมถ้าผมเป็นผู้พัฒนาที่ดินเนี่ยผมเอาเครื่องจักรแบบไหนผมผมลงได้หมด
อ่า อ่า อย่าจินตนาการแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ให้เสียหายนึกถึงแต่รถแมคโครที่เราเห็นหรือรถสิบล้อบรรทุกดินเหนียวที่เราเห็น
ใช่มันมันไม่ใช่เป็นแบบนั้นแล้วครับการขุดดินการย้ายดินการทำอะไรเขามีเทคโนโลยีที่มันประหยัดค่าใช้จ่าย
มันไม่ใช่แบบนั้นแล้ว ครับ
เราคงไม่เอารถบรรทุกไปทุกร้อยกิโลพันกิโลไม่ใช่
อ่า
นะมันควรจะเป็นระบบรางระบบที่มัน
อ่า รวดเร็วทันสมัยปลอดภัยประหยัด
ประหยัด ใช่ใช่ครับมันมีวิธีเยอะครับเราก็คงจะไม่พูดตรงนี้
อืม ครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเจาะให้มันชัดๆเลยว่า สมมุติว่าคุณสิทธิชัยเป็นผู้นำในการนำเสนอความคิดเพื่อให้เกิดการปฏิบัติให้ได้
ครับ
ในทางภาคเอกชน เพื่อรัฐบาลฟังแล้ว แล้วรู้สึกว่าเออใช่จริงต้องทำและต้องทำในรัฐบาลสมัยนี้แหละ ถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้นได้ เดี๋ยวเรามาว่ารายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่ง
ได้ครับ ได้ครับ
ขายโฮมออฟฟิศใหม่สวยหรู อยู่ในซอยสาธุประดิษฐ์ สิบหก ห่างจากปากซอย หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร โทรศัพท์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม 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 หก สอง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม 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 หก สอง
เรียนภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษาราคาประหยัด ศูนย์นักศึกษาแบปติสต์สี่แยกพญาไท
ศูนย์บริการซ่อมรถหรูทุกยี่ห้อ บริษัท Absolute by Optima Works ประเทศไทย จำกัด โครงการฝึกอบรมเพื่อสร้างนักธุรกิจการค้านานาชาติ Trust City Trader โดยวิทยากรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจากหลากหลายสาขาสอนจากประสบการณ์จริง พร้อมการส่งเสริมให้ผู้ผ่านการฝึกอบรม สามารถเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จได้จริง รุ่นที่ หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ ค่าลงทะเบียนรวมทั้งหมดคนละ สองหมื่นห้าพัน บาท แต่พิเศษสำหรับ สองร้อย ท่านแรกจ่ายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ติดต่อสอบถามสำรองที่นั่งด่วน ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า แปด แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า แปด แปด หนึ่ง สอง สนับสนุนโดยโครงการ Trust City
ครับท่านผู้ชมครับผมอยู่กับคุณสิทธิชัย เจริญขจรกุลนะครับประธานบริษัท Bestgroup จำกัด แล้วก็ประธานโครงการ Trust City เป็นเจ้าของสนามบิน Best Ocean Airport แล้วก็เป็นเจ้าของสนามกอล์ฟ Best Ocean และธุรกิจขนาดใหญ่อีกหลายธุรกิจซึ่งทำงานเชื่อมโยงกับต่างประเทศ แล้วก็มีมุมมองมีภาพของความเป็นนักธุรกิจผู้ปฏิบัติจริง ที่ลิงก์กับต่างประเทศที่เห็นอย่างชัดเจนมาสะท้อนภาพและมุมมองผมเพียงแต่ใช้คำว่าสมมุติว่าถ้าคุณสิทธิชัย เป็นผู้นำโครงการนี้ในทางภาคเอกชน ที่จะเสนอต่อรัฐบาลให้เห็นว่ารัฐบาลนี้แหละเหมาะที่สุดทำได้ now เดี๋ยวนี้แหละครับจะเป็นยังไงนะครับไม่ได้บังอาจที่ ทำให้ท่านมองว่าเอ๊ะบุคคลนี้เป็นใครที่จะมาโอ้อวดอหังการถึงขนาดนั้นไม่ใช่ประเทศไทยต้องอาศัยความคิดที่เราจะต้องมา ร่วมกันเพื่อให้บ้านเมืองของเราขับเคลื่อนไปได้ คุณสิทธิชัยครับ เมื่อสักครู่อย่างที่ผมบอกไปแล้ว เราเป็นการสมมุติเฉยๆ แต่ว่าสิ่งที่สมมุติมันก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ครับ
ทำได้จริงๆด้วยถ้าจะทำ นะครับคุณสิทธิชัยอยากจะบอกอะไรให้ประชาชนชาวบ้าน นะครับให้เขามั่นใจเพราะบางทีข้อมูลที่เขาได้ยินที่เขาได้ทราบเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ขนาดบางคนบอกว่าก็ใช่สิบางคนมันก็ต่อต้านกันมากมายเพราะมันมีคนไปรับสตางค์มาจากต่างประเทศแล้วก็เอาเงินมาโปรยมาทำงานทั้งโดยตรงโดยอ้อมจริงเท็จแค่ไหนเราไม่รู้หรอกเราไม่สนใจ
ครับ
แต่เอาเป็นแน่ๆว่าให้ชาวบ้านสบายใจได้อย่างไรแล้วรัฐบาล ควรที่จะตัดสินใจในเรื่องใดแล้วส่วนไหนบ้างทางภาคเอกชนที่เขาสามารถเข้ามามีส่วนตรงนี้ได้เชิญเลยครับ
เอ่อพูดถึง แน่นอนครับถ้าเราจะสร้างคลองคลองคลองไทยขึ้นเนี่ยมันน่ากระทบกับผู้ที่เป็นเจ้าของที่ดินหรืออาชีพต่างๆที่มีอยู่ที่นั่นใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
สำคัญคือชาวบ้านจะต้อง happy ก่อน
สิ่งแวดล้อมล่ะ
ที่สิ่งแวดล้อมแน่นอนครับมันก็ต้องมีการเสียไปบางด้าบางอย่างแต่
ได้มากกว่าเสีย
มันก็จะมีได้ในบางอย่างถูกป่ะครับ
อ่า ครับ
เราทำธุรกิจวันนี้ทำอุตสาหกรรมถามว่าทำลายสิ่งแวดล้อมหรือไม่มันทำลายอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะอุตสาหกรรมทุกชนิดก็ก็มีการทำลายสิ่งแวดล้อมหมด
อ่า
เราขุดคลองก็มีการทำลายสิ่งแวดล้อมคือนิเวศบ้างอะไรบ้างก็ต้องยอมเสีย
ครับ อืม
เพื่อให้ได้ ความความสุขของรายได้เข้าประเทศ
ครับ
อย่าลืมนะถ้าประเทศเรามีรายได้ที่ดี ประชาชนก็ย่อมมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ
ไม่ต้องพึ่งพารัฐบาล
ครับ
ในการที่จะมา support ก็คือการสร้างงานเยอะๆ
อ่า ครับ
สร้างธุรกิจเยอะๆ
ครับ
สร้างรายได้เข้าประเทศ
ครับ
สร้างเขาเรียกว่าสร้าง อนาคต
ครับ
ที่เป็นไปได้แล้วก็อนาคตที่ดี
ครับ ครับ
นะนะอันนั้นเป็นเป็นสาระสำคัญ
อ่า
ส่วน หลังจากที่เราศึกษา
ครับ
ถ้าผมผมก็จะศึกษาว่าเออเรา ต้นทุนจริงๆมันอยู่เท่าไหร่
อ่า
แล้วขุดเท่าไหร่เหมาะสมกับเหตุการณ์
อ่า
เราคงอาจจะไม่ขุดเรือสำหรับใหญ่ที่จะให้เรือใหญ่ที่สุดมาวิ่งผ่าน
อ่า
สมมติปีละสักห้าห้าสัก เดือนละสักครั้งหนึ่งเงี้ยเราไปทำเพื่อเขาเนี่ยมันไม่คุ้มละ
ครับ
เราต้องเอาเอาที่ว่าก็เป็น commercial commercial ก็คือว่าที่มันบ่อยใช้บ่อยๆเรือขนาดที่มันเหมาะสม
อ่าก็ใน ครับ เรือพาณิชย์อ่ะ
เออที่มันมีมากในในตลาด
อ่า ครับ
แล้วก็สร้างให้เหมาะกับเหตุการณ์
อ่า
ใช่
เอาในสิ่งที่อยากจะบอกรัฐบาลบ้าง อย่างน้อยรัฐบาลนี้เนี่ยก็มีความตั้งใจดี
ครับ
แล้วก็ได้มีการอนุมัติสภานี้อนุมัติให้มีการศึกษากันเป็นที่เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ทำยังไงถึงให้มันเร็วกว่านี้ครับ
เอ่อถ้า ถ้าจะทำวิธีการที่ไม่ต้องหาเงินเนี่ย
ครับ
แล้วก็ให้ให้ ให้เอกชนเนี่ยไปเป็นผู้นำในการระดมทุน
ครับ
โดยรัฐมองเพียง ให้ที่ดินจัดสรรที่ดินให้
ครับ ครับ
โดยต้นทุนราคาเท่านี้
อ่า
แล้วให้เอกชนเนี่ยไปคิด
ครับ
สร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ
ทำอย่างไรก็ได้ให้มันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติถูกไหมครับผมว่าอันนี้ก็จะง่ายขึ้นในการไปแต่ถ้าเรามัวแต่คิดว่ารัฐต้องทำเองต้องหาเงินกู้ใครจะมาคนดูใครจะคนคนตัดสินใจว่าสร้าง
ครับ อ่า อ่า
ขนาดไหนดี
ครับ
โดยไม่มี เอ่อคือ คือคือบางทีศึกษาไม่ละเอียดนะฮะ
ครับ
คือพ่อค้าเนี่ยผมว่ามองอะไรที่ได้ไกลกว่า
อ่า
ได้กว้างกว่า
อ่า
หนทางทำเงินเนี่ยมีเยอะแยะที่ซ่อนๆอยู่เยอะๆซึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งผมว่าเอ่อถ้าคนไม่ใช่เป็นพ่อค้าอย่าง ทั่วๆไปเนี่ยคงจะมองไม่ออกนะฮะ
ครับ
ให้เอกชนทำไปโดยใช้ให้ให้คนไทยถือหุ้นใหญ่เลย
ครับ
ไม่จำเป็นต้องให้ต่างชาติถือหรอกไม่จำเป็นต้องให้จีนไม่จำเป็นให้อเมริกาเป็นของคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
อืม ครับ
โดยเขาถ้าเขาอยากมาก็เป็นผู้ถือหุ้น
อ่า
มาก็ระดมทุนในตลาดระดมทุนทั่วโลกตอนนี้เรามีเงินทั่วโลกตอนนี้ล้นมากนะครับ
ครับ
ดอกเบี้ยแทบจะศูนย์ก็เป็นโอกาสที่เราสามารถระดมทุนได้ต่ำ
อ่า อ่า ครับ
ในภาวะดอกเบี้ยถ้ามันแพงไป ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงินแสนแสนล้านเนี่ยเดือนหนึ่งภาระดอกเบี้ยเนี่ยโอ้โหมันต่างกันมหาศาล
ครับ อ่า
ฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเป็นเงินที่ ดอกเบี้ยเนี่ยต่ำมากๆแทบจะศูนย์ใช่ไหมฮะถึงนั้น
ครับ
การระดมทุนจากทั่วโลกเนี่ย
อืม
ผมมองว่ามัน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  มันไม่ยากเลย
ครับ
อ่าเพียงแต่ว่าให้เอกชนไปคิดเถอะเพราะรัฐบาลคิดเนี่ยมันขัดแย้งกันเองอยู่เสมอ
ครับ อืม ถือว่าคลองไทยนี่เป็นความหวังของการมีชีวิตที่ดีของคนไทยเลยนะ เนี่ย
ก็ถ้าถ้าเราดูน่าจะสร้างรายได้เข้าประเทศได้พอสมควร
ครับ
ก็ครับถ้ารายได้มาเราก็เอาเงินรายได้ไปพัฒนาประเทศเนี่ยมันก็
ครับ
ของธรรมดา
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ได้เห็นมุมมองและข้อเสนอแนะ เราไม่ได้มีเจตนาที่จะบังอาจ นั่งเทียนแล้วก็คิด แล้วก็คุยเพื่อให้มันโล่งๆไป ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าทุกอย่าง โดยเฉพาะการทำงานจากผู้ที่มีประสบการณ์มุมมองในแง่ของธุรกิจ โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจของประเทศ นะครับ อย่างที่ได้ยินกันมาหมดแล้ว ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ดีให้กับทางภาครัฐ แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรี ถ้าทันสมัยท่านนับว่าคนไทยเนี่ยโชคดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ และท่านสามารถติดตามย้อนหลังได้ในทุกตอนของรายการนัดพบคนดี เข้าไปที่ YouTube ก็พิมพ์คำว่านัดพบคนดีก็เจอนะครับ วันนี้หมดเวลาพอดีขอบคุณท่านผู้ชม และขอบคุณคุณสิทธิชัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ลาแล้วครับ
ท่านคึกฤทธิ์ ปราโมชเนี่ยนะท่านเป็นนักการทูตและเป็นปราชญ์ เมื่อได้ไปคุยนะกับผู้นำประเทศจีน
อืม อืม
ว่าประเทศไทยถูกรังแก
ครับ
แล้วคนที่ จะเสียหายก็คือคนจีน
อืม
ที่มาลงทุนในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ส่งรายได้ให้ญาติพี่น้องตลอดไทยจีนเป็นพี่น้องกัน
อืม ครับ
ผู้นำประเทศจีนตอนนั้นก็นะฮะ ท่านเหมาเจ๋อตุง
เห็นใจ
เห็นใจว่า
ครับ
ถ้าไทยแตก
อืม
จีนก็แตกด้วย
ครับ
ท่านก็ สั่งว่า
อ่า
ต้องช่วยประเทศนี้ไทยจีนเป็นพี่น้องกัน
อืม ป้องกันไม่ให้เกิดการรุกรานของคอมมิวนิสต์
ฮะ ก็เลยเกิดยุทธการจีนสั่งสอนเวียดนาม
คลองไทย เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน The Thai Canal for Sustainable Development Possibility Mission.
เหมือนคนเคยคุ้น เหมือนคนที่เคยบอกรัก อดีตมันทักทุกค่ำคืนให้ล่องลอย พบชาติบุพเพ พาคนที่ฉันเฝ้าคอย มีคนเป็นร้อย แต่เราก็ยังพบกัน จากคนละฟ้า จากคนละแผ่นดิน ความรักก็โบยบิน นำพาจากถิ่นแดนไกล อุปสรรคก็ไม่อาจขวางทางหัวใจ พบกันครั้งใด รักเราไม่เคยร้างลา